สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อที่จะสร้างบ้านในอำเภอสามโคก ในวันนี้ผมมีที่ดินอีกแปลงหนึ่งมาแนะนำเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันได้เลยครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่โครงการเดอะลากูน 1-2 ตำบลท้ายเกาะ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ขนาดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ 282 ตารางวา เป็นแปลงมุม รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างโดยประมาณอยู่ที่ 28 เมตร ลึก 41 เมตร ปัจจุบันที่ดินถมไปแล้วทั้งแปลงพร้อมปลูกสร้าง ติดถนนคอนกรีตในโครงการกว้าง 10 เมตร มีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัย บริเวณโดยรอบก็จะมีเพื่อนบ้าน มีระบบรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน ส่วนนักลงทุนก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตารางวาละ 17,730 บาท หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ 5 ล้านบาท ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่ง โฉนดปลอดภาระ พร้อมโอนได้ทันที ส่วนท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 061-645-4652 หรือ Line ID porkudunn หรือที่ Facebook Fanpage นายปอขายที่ดิน ส่วนรายละเอียดต่างๆ และพิกัดของที่ดินแปลงนี้ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ท่านที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ รบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ